ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารัก ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ทองเคค่ะ คุณแม่ขายทองเคทอง 18K นะคะ กำลังมาแรงมากช่วงนี้ค่ะเพราะว่าตั้งแต่คุณแม่ไลฟ์มานี่ค่ะ ลูกค้าติดตามลูกค้าเข้ามาเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีแต่คนรับไปมีแต่คนบอกว่าสวยถูกใจมากเลยคุณแม่สวยมากเลยค่ะ ค่ะสวยกว่าคาดไม่ถูกเลยค่ะความสวยเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ค่ะเห็นแต่ในรูปภาพของคุณแม่ค่ะแต่เห็นของจริงแล้วค่ะทอง 18K ค่ะ ความยาว 24 นิ้วค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ400 บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมนี่ค่ะ ค่ะเม็ดมะยมนิยมชมชอบค่ะอันนี้ลายเม็ดแตงค่ะที่คุณแม่ใส่นี่ค่ะ คุณแม่จะใส่แต่ลายเม็ดแตงค่ะคุณแม่ชอบลายเม็ดแตงมันจะฟิบแฟบฟิบแฟบฟิบแฟบค่ะมันห้าว่ามันเหลื่อมดีมันเหลื่อมดีค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายเม็ดแตงนะคะ ค่ะราคาเส้นละ400 บาทนะคะความยาวอยู่ที่24 นิ้วค่ะสวมหัวได้ค่ะไม่ต้องแกะตะขอนะคะสวมหัวได้ค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่เหมาะสมมากค่ะเดี๋ยวนี้ทองแท้ราคาอยู่ที่ บาทละเป็น 40,000 กว่าค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจเราก็ไม่ดีค่ะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นทองเคก็ได้ค่ะ ค่ะทองเคที่คุณแม่ขายนี่แหละค่ะทอง 18K นี่แหละค่ะ สวยออร่ามากค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ400 บาทนะคะสวมหัวได้ค่ะอันนี้เม็ดมะยมชมชอบค่ะอันนี้ขั้นตุ่มค่ะเม็ดแตงขั้นตุ่มนะคะเม็ดแตงขั้นตุ่มเม็ดมะยมเหมือนกันค่ะใส่เม็ดมะยมเหมือนกันนะคะ ค่ะท่านจะสนใจตัวไหนก็โทรทักโทรแจ้งค่ะแม่บวรลักษณ์ขายทอง 18K ช่วงนี้มาแรงมากเลยค่ะ ค่ะเพราะว่ามีแต่ลูกค้าประทับใจค่ะ สวยค่ะใส่ไม่คันไม่ดำไม่ลอกค่ะ คุณแม่มีของพวกนี้มาครอบครองมาอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะอยู่กับมือคุณแม่นี่ค่ะ15 ปีนี้แล้วค่ะแต่ก่อนคุณแม่ขายมันไม่มีไอ้ YouTube มันไม่มีไลน์มีอะไรค่ะขายแต่แบบคุณแม่แจกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ค่ะมีแต่คนโทรตามค่ะเขาไปขายต่อนะคะ ค่ะเอาไปขายต่อได้ค่ะ ค่ะต่อยอดได้นะคะลูกค้ารับไปต่อยอดได้ค่ะไปขายค่ะ มีหนูคนหนึ่งเห็นคุณแม่นั่งขายอยู่ที่แผงเช่าแผงขาย เขาจะมาดูแล้วก็มาทักแล้วมาให้คุณแม่ดูเขาซื้อมาจากประเทศอิตาลีราคา 6,000 บาทค่ะแต่คุณแม่ก็เป็นของอิตาลีนะคะ พ่อค้าอิตาลีส่งให้คุณแม่ค่ะที่คุณแม่ได้ขายนี่ค่ะ คุณแม่ครั้งแรกก็ซื้อมาใส่ก่อนนั่นแหละค่ะแล้วก็ขอเบอร์โทรเขาค่ะ ค่ะคุณแม่ไปเจอค่ะเขาขาย ค่ะแล้วก็ได้เบอร์โทรกันมาแล้วคุณแม่มาใส่แล้วมันไม่ลอกไม่ดำค่ะมันเหมือนคำที่พูดจริงค่ะคุณแม่ก็เลยติดใจคุณแม่ก็เลยลงไปหาเขาไปคุยกันเอามาขายและก็ได้ขายด้วยกันมา15ปีแล้วค่ะทองพวกนี้นะคะค่ะทอง 18K นะคะมาจากประเทศอิตาลีนะคะ ค่ะคุณแม่สั่งกับพ่อค้าอิตาลีค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะแล้วก็มีหลายเส้นนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อมาผ่าหวายค่ะ ค่ะลายผ่าหวายนี่ก็หนาแน่นมากค่ะ ลายผ่าหวายนี่ก็ ช่างเขาบอกว่ามันจะไม่ใช่หนักบาทหนึ่งมันจะหลายกว่าบาทหนึ่งนะคะ ค่ะลายผ่าหวายอยู่ที่ราคา450บาทนะคะสวมหัวได้ค่ะพวกนี้ค่ะบางท่านเขาจะเป็นผู้ชายจะเอาไปใส่สร้อยใส่พระใส่องค์พระองค์ใหญ่ๆนะคะ ค่ะใส่องค์พระองค์ใหญ่ๆค่ะลายนี้ค่ะลายกระดูกงูนี่ค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะแน่นกลมติ๊กเลยค่ะ ค่ะมันจะกลมค่ะค่ะตัวนี้ค่ะแน่นค่ะค่ะลายผ่าหวายค่ะอยู่ที่450บาทนะคะลายผ่าหวายนะคะ ค่ะไม่โป่งค่ะเป็นทองตันนะคะ ค่ะลายผ่าหวายนี่ค่ะเป็นทองตันนะคะอันนี้ค่ะก็คือลายนี้ค่ะ หนัก3บาทค่ะ อันนี้ คุณแม่พูดผิดนะคะบรรยายผิดกระดูกงูค่ะ ค่ะลายกระดูกงูนี่ค่ะเป็นสร้อยตันค่ะสำหรับพวกผู้ชายที่เขาเอาไปใส่ห้อยพระองค์ใหญ่ๆนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะเขาเรียกว่าลายกระดูกงูค่ะมันเป็นสร้อยตันค่ะ ค่ะเนื้อแน่นมากเลยค่ะค่ะสร้อยตันนะคะค่ะเป็นทอง 18K เหมือนกันค่ะอันนี้เรียกว่าผ่าหวายผ่าหวายอยู่ที่650นะคะ ค่ะหนัก3บาทค่ะลายผ่าหวายนะคะ ค่ะผ่าหวายนี่หนัก3บาทค่ะความยาวอยู่ที่24นิ้วสวมหัวได้ไม่ต้องแกะตะขอนะคะ ค่ะมีลูกค้าถามมาอยู่บอกว่า ไอ้3ห่วงมีไหมเดี๋ยวคุณแม่จะสั่งเข้ามาค่ะ3ห่วงค่ะค่ะคุณแม่บอกไปทางเฒ่าแก่แล้วว่าทำ3ห่วงให้ด้วย ค่ะนี่ค่ะเป็นลายไอ้ลายผ่าหวายค่ะน้ำหนัก3บาทอันนี้จะประมาณน้ำหนัก6หลึงนะคะ ค่ะอยู่ที่ราคา450บาทค่ะเป็นลายกระดูกงูลายตันนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะคุณแม่มีหลายลายนะคะ ค่ะคุณแม่มีหลายลายค่ะ อันนี้ลายเข้าใหม่ค่ะ ค่ะลายเข้าใหม่นี้ค่ะจะมีลายเลสนะคะลายเข้าใหม่ค่ะ ค่ะลายเข้าใหม่ความยาวอยู่ที่26นิ้วค่ะ ค่ะไม่ใช่24นะคะความยาว26นิ้วค่ะ ค่ะเป็นลายเลสแบนนะคะ สวยออร่ามากเลยค่ะนิ่มค่ะสร้อยพวกนี้จะนิ่มนะคะไม่แข็งนะคะ ถ้าลายตันถึงมันถึงจะอันนี้หน่อยค่ะลายพวกลายตันนี้ค่ะนิ่มมากค่ะ เขาเรียกว่าลายเลสค่ะ อันนี้ความยาวอยู่ที่24นิ้วนะคะท่านใดที่ชอบยาวนะคะพวกผู้ชายที่ไปห้อยพระค่ะ ไอ้มันจะมีเลสคู่นะคะ ค่ะถ้าสนใจเลทคู่ก็ได้ค่ะนี่ค่ะเป็นเลทคู่ค่ะเลทคู่ก็มีค่ะเลทนะคะคุณแม่ก็ขายอยู่ที่500 บาทนะคะเลทนะคะ ค่ะมันจะมีเลทเส้นเล็กและเส้นใหญ่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะเลทคู่กันค่ะเลทคู่กันกับตีสร้อยเลทค่ะเขาเรียกว่าลายเลทแบนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่650นะคะ ค่ะนี่ค่ะราคาอยู่ที่650ค่ะลายเลทแบนค่ะสวยงามมากเลยค่ะเส้นใหญ่ค่ะค่ะหรือผู้หญิงผู้ชายจะใส่ก็ได้ค่ะท่านชอบเส้นใหญ่ๆนะคะ ค่ะลายเลทแบนนี่ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ ค่ะลายเลทแบนค่ะ650 บาทนะคะ อันนี้ลายดอกมะพร้าวค่ะก็เป็นงานเข้าใหม่เหมือนกันนะคะนี่650ค่ะ ค่ะพวกนี้จะอยู่ที่650น้ำหนักอยู่ที่3 บาทนะคะ ค่ะลายเลทแบนค่ะตัวนี้ลายเลทแบนนะคะถ้าทักเข้ามานี่ลายดอกมะพร้าวค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ลายดอกมะพร้าวนะคะความยาว26 นิ้วนะคะ ถ้าคนไหนชอบสร้อยยาวนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายดอกมะพร้าวค่ะดอกมะพร้าวก็เรียกดอกหมากก็เรียกนะคะ สวยค่ะนิ่มมากเลยค่ะสวยค่ะหนัก3 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่ก็เริ่มสั่งของพวกหนัก3 บาทเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่ะคุณแม่สั่งไปทางเท่าแก่ผ่านเท่าแก่คุณแม่ก็ ค่ะช่วงยังไม่โควิดนะคะคุณแม่ไปรับของเดือนละ 3-4 ครั้งกับเขามาขายแต่ว่าช่วงโควิดนึกว่าแต่เท่าแก่ก็นึกว่าแต่เสียไปแล้วค่ะยังเหลืออยู่ค่ะ ค่ะเพราะว่าท่านกลับประเทศท่านประเทศอิตาลีค่ะ ค่ะก็เลยมาติดต่อกันใหม่เบอร์โทรมีไลน์กันมีอยู่ตลอดค่ะก็เลย ได้มาขายของต่อกันอีกค่ะนี่ลายเลทแบนนะคะ650สวยงามมากออร่ามากเลยค่ะ ค่ะเส้นใหญ่ค่ะนิ่มค่ะอันนี้ลายดอกหมากค่ะค่ะสนใจลายดอกหมากก็โทรทักลายดอกหมากมานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ650 บาทนะคะ ค่ะดอกหมากและเลทแบนค่ะสวยงามมากค่ะหนัก3 บาทนะคะ อันนี้ลายนี้ค่ะ ลายห่วงคู่ค่ะ ค่ะลายห่วงคู่นะคะ ค่ะพวกนี้ราคา600 บาทนะคะห่วงคู่นะคะ600 บาทค่ะ ค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งนะคะท่านสนใจลายไหนก็บอกมานะคะ ค่ะเป็นหนัก3 บาทเหมือนกันค่ะ ค่ะนี่ก็มีค่ะลายใหม่นะคะพวกหนักบาทหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายตุ่มค่ะโซ่คอตกรีตขั้นตุ่มนะคะ ค่ะโซ่คอตกรีตขั้นตุ่มนี่ก็400 บาทนะคะ อันนี้ดอกมะพร้าวค่ะ อันนี้ดอกมะพร้าวก็400 บาทนะคะ ค่ะงานดอกมะพร้าวค่ะ อันนี้ อันนี้โซ่ขั้นตุ่มค่ะ ความยาว 24 นิ้วนะคะ ค่ะดอกมะพร้าวก็ความยาว 24 นิ้วเหมือนกันค่ะ สวมหัวได้นะคะ ค่ะเส้นนี้ก็ผ่าหวายค่ะ ผ่าหวายบาทหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็400 บาทค่ะ ค่ะมีของนะคะ คุณแม่มีของพวกนี้อยู่ตลอดค่ะ ค่ะคุณแม่สั่งเข้ามาเยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราญาติของเรานะคะ ค่ะนี่ลายเขาเรียกว่าลายโซ่ค่ะ โซ่คอตกริดขั้นตุ่มนะคะ สวยออร่าเหมือนกันนะคะ ค่ะท่านไหนที่ ค่ะมีพระมีห้อยแขวนก็ ไม่ต้องไปแขวนแบบอันนี้นะคะ คุณแม่มีเหมือนกันค่ะ แบบทองขาวที่ว่าไอ้สองกษัตริย์นะคะคุณแม่ก็มีค่ะ แต่คุณแม่ไม่เอามาโชว์ค่ะ เพราะว่าของที่มันการันตีไม่ได้คุณแม่จะไม่มาโชว์นะคะ ค่ะพวกนั้นจะลอกค่ะ ใส่ไว้นานมันก็ลอกแล้วมันก็คันด้วยค่ะ พวกนี้การันตีได้ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ช่วงปีใหม่ก็โอเคนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ อันนี้เม็ดมะยมเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะเม็ดมะยมเส้นใหญ่นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ค่ะความยาว 24 นิ้วเหมือนกันค่ะ เม็ดมะยมเส้นใหญ่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ คุณแม่วันนั้นคุณแม่โปรโมทขายเท่าไหร่ค่ะ ค่ะเส้นนี้อยู่ที่ 450 เหมือนกันนะคะ 450 ค่ะ ต่อด้วยสร้อย18 นิ้วค่ะ อันนี้ค่ะสร้อย 18 นิ้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายค่ะ ค่ะลายเม็ดมะยมโซ่คอตกริดขั้นตุ่มเม็ดมะยมนะคะ ค่ะโซ่คอตกริดขั้นตุ่มเม็ดมะยมนี่ค่ะ มันจะมีอยู่ทั้งเส้นสั้นเส้นยาวนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ ค่ะให้ลูกให้หลานเราใส่ไปออกบุญออกงานห้อยแขวนอยู่ที่คอตลอดก็ค่ะเห็นไหมเม็ดแตงค่ะ มันจะขึ้นฟิบแฟบฟิบแฟบฟิบแฟบเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ชอบลายเม็ดแตงค่ะ เดี๋ยวเม็ดแตงคุณแม่สั่งอันนี้อยู่ค่ะ สั่งสร้อยข้อมือแล้วก็เป็น 18 นิ้วมาด้วยค่ะกำลังสั่งของอยู่ค่ะ อันนี้ค่ะสวยค่ะเขาเรียกว่าคลอตกิจขั้นตุ่มค่ะ โซ่คลอตกิจขั้นตุ่ม 18 นิ้วราคา 200 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เม็ดมะยมค่ะ เม็ดมะยม 18 นิ้วนะคะ ค่ะพวกนี้สวมหัวไม่ได้ค่ะ เหมาะสำหรับลูกๆหลานๆหรือพวกที่ชอบใส่สั้นนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 200 บาทนะคะไอความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะเม็ดมะยมค่ะ ค่ะคุณแม่มีหลายลายนะคะ อันเส้นนี้ค่ะ ไม่ค่อยออกเลยค่ะตั๊กแตนนี่ค่ะ ค่ะไม่ค่ะ ลูกค้าทำไมไม่สนใจค่ะตั๊กแตนบ้างค่ะ ค่ะ คุณแม่เอามาหลายลายค่ะ นี่ก็ 18 นิ้วค่ะ ขาตั๊กแตนบางทีก็ไป ให้เด็กผู้ชายใส่ห้อยพระค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ค่ะลายนี้ก็18นิ้วนะคะ โซ่ค่ะโซ่ฝรั่งขั้นตุ่มนะคะนี่ก็โซ่ขั้นตุ่มจะมีหลายนะคะ ค่ะโซ่ค่ะนี่ค่ะโซ่ฝรั่งไอ้ขั้นตุ่มค่ะ ค่ะนี่ก็18นิ้วนะคะความยาว18นิ้วค่ะสวยค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ เส้นนี้จิ๋วค่ะ โซ่จิ๋วนะคะ โซ่จิ๋วเหลือเส้นเดียวค่ะโซ่จิ๋วก็18นิ้วค่ะ จิ๋วค่ะบางคนก็ชอบใส่จิ๋วแบบพิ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 บค่ะ ค่ะนี่ค่ะโซ่จิ๋วค่ะอยู่ที่ราคา200บาทเหมือนกันนะคะ18นิ้วค่ะ อันนี้ยอดที่ติดอันดับค่ะ ค่ะยอดที่ติดอันดับเลยค่ะเขาเรียกว่าเลดแบนขั้นตุ่ม18นิ้วค่ะแต่ตัวยาวก็คุณแม่จะสั่งเข้ามาอยู่ค่ะกำลังสั่งเท่าแก่ไปบอกว่าแม่รักไม่ได้ติดต่อกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่คุณแม่สั่งมาขายแต่ ในแผงค่ะ แต่คุณแม่ก็อาลังออกมาไล่ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นนางเอกเลยค่ะมาอันดับหนึ่งเลยค่ะขายดีมากเลยค่ะ ค่ะ18นิ้วเนี่ยค่ะเลดแบนขั้นตุ่มเนี่ยค่ะ ค่ะเลดแบนขั้นตุ่มเนี่ยค่ะจะระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะสวยมากเลยค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานเราใส่หรือท่านจะเอาไปต่อยอดได้ค่ะ นี่แหละแบบนี้แหละเขาซื้อมาเส้นละ 6,000 บาทค่ะคุณแม่ขาย200บาทนะคะตัวเดียวกันค่ะเขาซื้อมาจากประเทศอิตาลีเขาบอกเขาเรียกว่าทองฝรั่ง ถ้าบางคนเพิ่นเห็นเพิ่นจะเอิ่นทองฝรั่ง ค่ะเนื้อทองของประเทศนอกเขาจะเป็นสีนี้แหละค่ะสีทองเคนี่แหละ ค่ะราคาอยู่ที่200บาทนะคะนี่เป็นนางเอกเลยค่ะขายดีมากเลยค่ะลายนี้ค่ะ ลูกค้ามาบอกเมื่อเช้านี้โทรเข้ามาหลายเจ้าเลยบอกว่าคุณแม่ได้รับของแล้ว ของสวยงามมากเลยค่ะถูกใจมากเลยค่ะ ค่ะมีแต่คนจะไปขายต่อค่ะ ค่ะสร้างรายได้ได้ค่ะจุดไหนที่กลุ่มโรงงานกลุ่มอะไรแบบนี้ค่ะจะขายดีมากเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นนางเอกเลยค่ะยอดนิยมค่ะ18นิ้วค่ะเขาเรียกว่าเลดแบนขั้นตุ่มเม็ดมะยมค่ะ ค่ะนี่ลายไข่ปลาค่ะจะมีอยู่3-4ลายนะคะ ค่ะนี่ลายไข่ปลา ค่ะนี่ก็18นิ้วค่ะ ลายไข่ปลา18นิ้ว นี่ค่ะ ค่ะท่านชอบลายไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะนี่สวยค่ะลายไข่ปลา18นิ้ว200บาทค่ะใส่ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่นี่ก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ คุณแม่ต่อกำไลเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นกำไลเกลี้ยงนะคะ ไซส์57ค่ะ เท่ากับแขนแม่ลักนี่แหละค่ะ ค่ะเวลาใส่ค่ะ ใส่กำไลเกลี้ยงนะคะ ถอดง่ายนะคะ ถ้ามันจะเกยกันอยู่นะคะ ตรงที่นี้ค่ะ ตรงที่ล็อกของเขานี่ค่ะ ข้างในนะคะ ค่ะ ล็อกที่มีน็อตยึดน็อตขั้นนี้ค่ะ อย่าไปกดนะคะ กดตรงที่น็อตรอยต่อเรียบนะคะ เวลากดใส่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ กดตรงที่รอยต่อเรียบค่ะ อันนี้ลายต่อตัวนี้มันเป็นน็อตยึดค่ะ เป็นที่มันแกะออกไม่ได้นะคะ ค่ะนี่เห็นไหมคุณแม่ใส่มันจะเป็นเงาแฟบๆแฟบเม็ดแตงค่ะ คุณแม่เป็นเจ้าของขายอยู่แต่คุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนนะคะ บางท่านก็บอกว่า คุณแม่เปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ คุณแม่จะใส่แต่ตัวเดียวนี่แหละ ใส่อาบน้ำใส่นอนใส่อะไรไม่เคยถอดค่ะ ค่ะ เพราะว่าของมันการันตีได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ แต่การเวลาจืดจางเป็นปีค่ะ เราก็ตัวนี้จืดจางเป็นปีเงิน400บาทก็ ถอดออกเปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ เหมือนทองคำแท้เราก็ราคา 4-5 หมื่น ก็ยังใส่แล้วก็ยังไม่นานก็ไปเปลี่ยนใหม่ค่ะ มันก็เหมือนกันทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ค่ะเวลากดนะคะ ค่ะกดท่องที่รอยต่อเรียบค่ะ กดลงข้างล่างแบบนี้กดง่ายค่ะ ค่ะแขนแม่ลักค่ะแม่ลักน้ำหนักอยู่ที่63ค่ะ ค่ะกดง่ายค่ะ ดังป๊อกเลยค่ะ เห็นไหม ค่ะเป็นกำไลค่ะ คนไหนที่ค้าขายค่ะ ชอบกำไลก็ไปใส่เป็นกำไลชีวิตนะคะ ใส่แล้วค้าขายดีกับเม็ดมะยมค่ะ จะใส่คู่กันก็ได้ค่ะ เม็ดมะยมนิยมชมชอบค่ะ อันนี้ค่ะ ค่ะเป็นกำไลเกลี้ยงค่ะกำไลนี่ค่ะ เป็นกำไลเกลี้ยงคุณแม่จะส่วนมากคุณแม่จะเล่นแต่พวกของเกลี้ยงค่ะ แบบของแบบเรียบๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะไซส์57ค่ะ แขนอันนี้ค่ะ ค่ะแขนรุ่นคุณแม่น้ำหนัก63ค่ะ คนตัวอวบหน่อย ถ้าอวบมากก็ใส่ไซส์60ค่ะ มันจะมี57และ60ก็ทำมาแค่นั้นแหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะ ใส่เป็นคู่ก็ได้ค่ะ เป็นกำไลเกลี้ยงนะคะ ทองเคค่ะ ราคาวงละ200บาทนะคะ ค่ะวงละ200บาทคู่หนึ่งก็400บาทนะคะ ค่ะมันจะมีค่ะ ค่ะมี2แบบค่ะโอ้ยหักแล้วไม่หักไม่หักไม่หัก ค่ะตกก็ไม่หักนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวนี้ด้วยค่ะ ค่ะเกลี้ยงเหมือนกันแต่เป็นลายนะคะ ค่ะนี่ก็ไส้5เกตค่ะ ราคามันจะมาแพงกว่ากันอยู่ค่ะ แต่คุณแม่ก็ให้ราคาลูกค้าเดียวกันค่ะ ค่ะวงละ200บาทค่ะ อันนี้ก็เกลี้ยงเหมือนกันนะคะ เป็นกำไล PK เหมือนไอเป็นกำไลทองเคเหมือนกันค่ะ ค่ะ แต่มีลายนิดหนึ่งนะคะ แต่เป็นเรียบๆค่ะ ค่ะดูนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่200บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ค่ะไซส์60ค่ะสาวตัวอวบนะคะ ค่ะจะมีไซส์60ด้วยค่ะ60และ57เท่านั้นค่ะกำไลนะคะกำไลเกี้ยงค่ะค่ะและมีกำไลค่ะกำไลเหมือนกันค่ะแต่มีหน้าพลอยนะคะ ค่ะหน้าพลอยขาวค่ะ ค่ะหน้าพลอยขาวนี่ก็อยู่ที่ ไอคู่หนึ่ง500 บาทถ้าอันเดียว300 บาทนะคะมันจะมีหน้าพลอยค่ะค่ะหน้าพลอยเรียบค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราและคนที่เรารักค่ะเอาได้ค่ะพวกนี้ค่ะเป็นสิ่งของที่ดีๆค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอันนี้อยู่ที่ถ้าคู่หนึ่งก็500 บาทนะคะถ้าอันเดียว300 บาทค่ะ ค่ะตัวนี้ก็มีค่ะมีแบบหน้าพลอยค่ะอันนี้หน้าพลอยเขาจะเรียกว่าหน้าพลอยแหวนเพชรนะคะ ค่ะท่านทักเข้ามาก็บอกว่าหน้าพลอยแหวนเพชรค่ะคู่นี้500 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นกำไลค่ะท่านไหนอยากใส่กำไลชีวิตค่ะค้าขายดีนะคะค่ะเอากำไลไปใส่ค่ะค่ะจะขายของจะมีแต่กำไรนะคะอันนี้ค่ะหน้าพลอยค่ะเขาเรียกว่าหน้าพลอยแหวนเพชรนะคะราคาคู่ละ500 บาทค่ะ คุณแม่มีหลายอย่างนะคะวันนี้ค่ะมีข้อเท้าด้วยค่ะข้อเท้าเด็กนะคะ ค่ะคุณแม่เคยขายตัวไหนคุณแม่จะสั่งเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเป็นข้อเท้าเด็กค่ะ ค่ะลูกหลานเรากำลังเกิดแรกเกิด 3-4 เดือนค่ะเอาไปเป็นของขวัญของไอค่ะ ค่ะเอาไปให้หลานนะคะหลานเกิดใหม่นะคะคู่นี้300 บาทนะคะ ค่ะคู่ละ300 บาทค่ะเป็นทองเคค่ะ ค่ะเป็นไอกระดิ่งขาเด็กค่ะเป็นข้อเท้าเด็กนะคะกระดิ่งขาเด็กค่ะเห็นไหมค่ะ ค่ะนี่ค่ะคู่นี้ละ300 บาทนะคะเด็กขาใหญ่ขาอวบขาอ้วนค่ะ ค่ะมันเลื่อนได้ค่ะ ค่ะเลื่อนออกเลยนะคะเลื่อนออกตามวงค่ะมันเลื่อนง่ายค่ะค่ะเลื่อนออกได้ค่ะ ค่ะเลื่อนออกแล้วก็ใส่แล้วก็ค่อยบีบเข้าค่ะมันนิ่มค่ะค่ะคู่นี้300คู่ละ300 บาทนะคะ ค่ะเป็นของทองเคค่ะ ค่ะไม่ดำนะคะไม่กัดไม่กัดเท้าไม่ทำให้แพ้ลูกหลานของเรานะคะ ค่ะใส่ดีค่ะเวลาลูกหลานเราตื่นมันจะให้สัญญาณค่ะกระดิ่งดังค่ะค่ะคู่ละ300 บาทนะคะกระดิ่งขานะคะค่ะสนใจโทรทักคุณแม่ค่ะ ค่ะมีชุดของเด็กค่ะมันมีชุดของเด็กด้วยนะคะชุดของเด็กนี่ค่ะความยาว16 นิ้วนะคะ ค่ะมีสร้อยข้อมือค่ะชุดนี้ราคาคุณแม่ขายอยู่ที่200 บาทนะคะเด็กและไอ2 ขวบกว่าขวบ5 เดือน6 เดือนแล้วก็กำลังหัดเดินนี่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะ ค่ะใส่ไม่คันไม่ดำนะคะไม่แพ้ต่อลูกหลานเราค่ะค่ะเป็นทองเคค่ะคุณแม่การันตีได้นะคะ ชุดนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ ค่ะมันมีค่ะถ้าไม่เอาชุดก็เอาแต่สร้อยก็ได้ค่ะสวยงามมากค่ะค่ะราคาถ้าเอาแต่สร้อยก็ ก็ไม่แพงค่ะถ้าเอาแต่สร้อยนะคะ2ชุดเด็กนะคะ ค่ะ150 บาทค่ะถ้าเอาแต่สร้อยค่ะคุณแม่ขายชุดนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ ค่ะขายเป็นชุดค่ะแต่สร้อยก็150 บาทค่ะ ค่ะเป็นของเด็กประมาณแรกเกิดประมาณ2ไอขวบกว่าขวบ5 เดือน6 เดือน2 ขวบนี่แหละค่ะใส่สวยใส่ดีค่ะให้ลูกให้หลานเรานะ ค่ะคุณแม่มีหลายอย่างนะคะ ค่ะนี่เป็นสร้อยข้อมือไอเป็นไอลงยาค่ะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือลงยานะคะสวยค่ะ450 บาทนะคะเป็นรูปหัวใจค่ะสร้อยข้อมือลงยานะคะค่ะเป็นทองเคทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มีอันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ก็เป็นลงยานะคะตุ่มค่ะนี่ก็450นะคะ ค่ะแขนอวบแขนอ้วนค่ะความยาวอยู่ที่17นะคะ17 เซนค่ะเป็นลงยาค่ะ ค่ะข้อมือลงยานะคะตัวนี้แต่ก่อนคุณแม่เคยขายสร้อยคู่กันอยู่เดี๋ยวนี้ เขาไม่สร้อยเขาไม่ได้เอาเข้านำเข้ามาค่ะ ค่ะมันเหลือแต่ไอ เลสไอ เหลือแต่ข้อมือค่ะข้อมือลงยาค่ะ ค่ะ450ค่ะถ้าข้อมือลงยาเสร็จเล่นตัวเล็กก็อยู่ที่350นะคะ ค่ะลงยาเนี่ยค่ะจะแพงหน่อยค่ะลงยาค่ะเขาทำแกะลายค่ะ อันนี้350 บาทนะคะความยาวอยู่ที่17 เซนนะคะ ค่ะตัดได้ค่ะถ้าเราตัดอันนี้ค่ะก็คือให้ อันนี้เลสค่ะ ค่ะเลสใส่กับคู่นี้ก็ได้ค่ะ ค่ะใส่กับชุดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่กำลังสั่งชุดนี้เข้ามาอยู่ค่ะ ค่ะเป็นชุดของเขาค่ะเป็นเลสค่ะแต่เลสเองก็ความยาวอยู่ที่17ค่ะ17เหมือนกันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ค่ะเลสแขนเนี่ยค่ะ450นะคะ ค่ะสวยค่ะอันนี้650ค่ะอันนี้450นะคะ ค่ะเลสค่ะมันจะมีเส้นยาวไอ้เส้นเล็กและทั้งมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะเลสแขนนะคะ ค่ะชอบตัวนี้350อันนี้450นะคะ ถ้ายาวตัวนี้650 บาทนะคะความยาวค่ะ ค่ะมีค่ะมีสร้อยข้อมือด้วยนะคะสร้อยข้อมือแบบลายดอกหมากค่ะใส่คู่กันกับไอ้สร้อยก็มีนะคะอันนี้สร้อยข้อมือความยาว17นะคะ ค่ะคนตัวอวบตัวอ้วนใส่ได้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเส้นละ200 บาทนะคะ ค่ะมันมีค่ะมีสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะตัวนี้เม็ดมะยมค่ะใส่คู่กันกับสร้อยเม็ดมะยมแบบนี้นะคะ ค่ะใส่คู่กันค่ะ เส้นละ200 บาทค่ะสร้อยข้อมือ200 บาทถ้าสร้อยคอ400 บาทนะคะใส่คู่กันได้ค่ะ ค่ะเป็นของทองเคทั้งนั้นเลยค่ะเป็น ชุดค่ะเป็นเซตค่ะ ค่ะคุณแม่มีเซตขายนะคะ ค่ะต่างหูค่ะอย่าลืมต่างหูค่ะคุณแม่ค่ะ ต่างหูนี่ขายดีมากเลยค่ะ ขจรค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณแม่นะคะช่วงปีใหม่นะคะ ขจรคู่ละ150 บาทนะคะเป็นขจรค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะค่ะลูกค้าโทรเข้ามาเอาเยอะมากเลยค่ะขจรเนี่ยค่ะบอกว่าใส่ดีมากเลยคุณแม่ไม่คันเหมือนคุณแม่บอกค่ะค่ะขจรคู่ละ150 บาทนะคะ ค่ะมันจะมีค่ะมีต่างหูค่ะ ค่ะต่างหูจะมีต่างหู1ต่างหู2นี่ต่างหู1ต่างหู2นะคะเป็นต่างหูเรียบนะคะเป็นของทองเคนะคะ ค่ะทองเคเนี่ยค่ะจะเป็นเรียบแบบนี้แหละค่ะคุณแม่ใส่แบบคุณแม่ใส่นี่แหละคุณแม่ก็ใส่แต่ทองเคนี่แหละ ไม่ทองแท้หรอกค่ะทองแท้แพงค่ะ ไม่มีเงินซื้อค่ะซื้อใส่แต่ของพวกนี้ไปก่อนเป็นเครื่องประดับนะคะคู่ละ150 บาทนะคะ ค่ะถ้า ทักเข้ามาบอกว่า ต่างหู1ต่างหู2นะคะเพราะว่ามันจะมีเล็กกว่ากันนิดหนึ่งค่ะ ค่ะอันนี้มีลายนะคะ ค่ะท่านทักมาก็บอกว่าต่างหู3ค่ะ ค่ะมีลายค่ะ150 บาทค่ะ ค่ะ อันตัวนี้หน้าพลอยค่ะ รูปหัวใจนะคะต่างหู3ค่ะต่างหู4ค่ะสวยงามมากค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นโบนะคะ ค่ะสวยค่ะ ราคา150 บาทนะคะต่างหูนะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาค่ะเดี๋ยวคุณแม่จัดตามรายการนะคะ ค่ะนี่ค่ะหน้าชาแนลค่ะ หน้าชาแนลนะคะ ค่ะถ้าทักมาก็บอกว่าหน้าชาแนลค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะค่ะเป็นทองเคค่ะ ค่ะอันนี้ก็หน้าพลอยขาวค่ะ ค่ะอันนี้ก็สวยนะคะ ค่ะต่างหูค่ะไอ้บางทีแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งให้ตามที่ลูกค้าทักมานะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อันนี้หน้าโบค่ะทองขาวหน้าโบนะคะ ค่ะต่างหูคู่ละ150 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะของแท้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมค่ะเอาทอง 18K นี่ค่ะไปฝาก ให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราญาติของเรานะคะช่วงปีใหม่นี้ค่ะ ค่ะขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามคุณแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะ